อยู่นำแม่เจ้าหันโก้ย
อ แม่นหั้นแหละ
เลาะลองเลาะลองแหละ
ขึ้นนำคนที่ว่าตีตำใต้นำเด็กน้อยตู้เอ้ย
บ่ได้ห้องได้นี่หั่น
อืม
ห้องห้องเบิ่ง
ใครบอกน้อง
อืม
อืม
พ้าก็ไม่รู้จริงได้
สมิธเจาะลิ้นว่ะ
<laughs> บอกหลาน
อืมเป็นเด้อนี่ใช่เด้อ
เออ อืม
บ่คืออยู่นำอีโมเด้อ
อืม
อยู่นำแม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่ให้ห้องยามกินแล้วกิน กินแล้วก็นั่งอยู่ยามนอนแล้วนอนบ่ให้แอบ
ยามนอนแหละนอน อืมอืม
บอกอันนี้ได้เอาคือพอพอเฒ่าว่า
อืม
คันแม่มันมาแม่มันเอา คืน
เออ นั่นแหละเราว่าอยากถามอยู่เลยสมมุติว่าแม่อยากได้คืนในสิเฮ็ดแนวใดเจ้าน่ะ
แม่มันนั่นอยากได้ป้าแล้วเขาว่า
บ่อยากรับแหล้วเนาะ
อืมค่อย
มันให้โอกาสหลายเทื่อแล้วคือเว้าหั้นแหละ
บ่อยาก เอาจักว่าจักครั้งเลยมันค่อยอันเก็บเอามานะ
อืม กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มาทางบ้านดงนาคำเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่ะทางสนวนก็สิเบะไปหาทางน้องน้ำมนต์เนาะลูกทางสาวโมพี่น้องเอ้ย ก็เป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็โอ้ยเป็นห่วงเป็นใยเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่า ก็คือว่าแหละมื้อก่อนก็ทางสนวนก็ซื้อข้าวมาให้ แล้วก็ซื้อปลากระป๋องซื้อไข่ซื้อนมซื้อขนมเนาะพี่พี่น้องเนาะ อ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็สงสารเนาะเห็นทางสามโมเป็นแบบนั้นแล้วเพิ่นก็โอ้ยจักสิว่าแนวใดพี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะทางน้องน้ำมนต์เลยพี่พี่น้องเอ้ย ก็เลยมื้อนี้เนาะทางสนวนก็เลยมาสายนี้ก็เลยสิแบะไปหาทางแม่เฒ่าก่อนเนาะพี่พี่น้องเนาะ เพราะว่าใกล้กันนี่ละอ่ามางานแถวนี้หรือว่ามาเวียกแถวนี้พี่พี่น้องเอ้ยก็เลยสิเข้าไปโอบไปลงไปดินน้ำน้องเพิ่นก่อนเนาะพี่พี่น้องเนาะ จังใดก่อนอื่นกับฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้ทางสนวนเด้อบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งคลิปสาวนวลแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาพี่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เนาะทุกๆคนเนาะสิเฮ็ดธุรกิจการค้าการขายหยังก็ขอให้ เจริญเจริญก้าวหน้าเนาะมั่งมี อ่าร่ำรวยเงินทองตลอดไปเนาะพี่พี่น้องเนาะ อ่ะเอาบ่เว้าหลายยายกันห่างพี่พี่น้องทางสนองกสิยางเข้าไปหาทาง เมเฒ่าหรือว่าเมทางซาโมเลยเนาะพี่พี่น้องเนาะโดย อ่ะพี่น้องเอ้ย ใจเด้อยู่กันอยู่ซานอยู่บ่ได้ว่าอะไรเนาะ อืม อืมเอาไปใช้นะเอาห้องแม่แม่ละบาดนี่เอาสบายดี สบายดี
สวัสดีเพิ่นได้ไหม
เฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ดหยังอันนี้ โอ้ยพากันเฮ็ดหยังนี้อันนี้เนาะหาดผู้นั่นก็อยู่สูงแท้ละนะ ฮะ เฮ้ย
เป็นอะไรแตกต่างบ่
เฮ้ยเนี่ยได้บาทนี่
แตกต่างบ่แล
โอ้ยมันก็ธรรมดาเลยเนาะอยู่กับอันคนสะอาดสะอามก็เป็นแบบนึงอีกเด็กน้อยก็ได้
ฮะ หน้าตา
เออ
ต้นโต
เออนาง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 อานมเนี่ย
ทุยา
ทุจ้าเอ
เออ
อ อ่านอ้าวเบ่งเอื้อยอยู่ได้เนาะจักให้อยู่ได้ ก็สะอาดแล้วเอาเสื้อน้อยมาที่ใช้สาระนี่
โอ้ยเสื้อตั้งแต่เอ้ยนางน้อยและแม่เฒ่าซักเก็บไว้
อื มฉันบ่
แม่น
ก็เลยเก็บมาให้อันมนนง
แม่นและซักแล้วก็พับไว้หั่นเลย
ส่งกับแม่นบ่นี่
แม่น
<laughs> โอ้ยเนาะเอาใส่เป็นเพิดบ่นี่
ใช่แล้วจะเป็นเหนียวใส่ส่ง
อืมมันขี้ข้านเปลี่ยนเนาะ
แม่น
มือหนึ่งก็หลายโตได้ถ้าบ่ใส่คือว่าแหละ
แม่น เบิ่งบ่ได้ใส่เพิดนั่นโอ้ยเพิดแฮงแก่พ้น
นอนหั่นบ่
บ่วัดมันย่างลิ้นกับมันเหนียว
อืมแก้ให้น้องเนี่ยอีหล่าแก้ให้น้องเนี่ยไว้ อืมอยากกินมาจักหาถอยหน้าถอยหลังอยู่ เออ เตะ เขินแน่นี่เนาะเออ
กินข้าวอิ่มแล้วอาบน้ำแล้วกินข้าว
เออ พอจะหัวเปียกๆหั้นแหล้วหัวเปียกบ่นี่คือหัวหยังอันนี้คือเหลือบ
อ่าบ่เลือกได้แนวอัน ของสมบูรณ์สมยังกะ
ๆเออสุใส่
เออ
อื
มันก็เรียบเลยเนาะ
ม อืมเกลี้ยงแล้วว่ะซั่นนี่ ใครแต่มุมอยู่นำแม่น่ะมุมจังเทื่อไปหา
เออกินอันนี้ก่อนลูกกินอันนี้ก่อนเบิ่งกินของกันกูเอ้ยลูกเด้อ
อืม อ่าโตหน่อยเป็นไรอยู่น้ำตู้ม่วนบ่ม่วนเอ้ยม่วนบ่อ้าหัวยังน่ะเอาถุงยางมาโอ้ยเออ
มันบ่หมดเบิ่งแม่กิน ดีใจ ดีใจ
มันดีใจ
เอาได้กินอิ่มเด้เนาะกินอิ่มืนุ่งอุ่นเอ
อ มอื้
ยบ่เฮนะ
ม ฮ่าน
เออ ทอดไข่
เออ
ดาวให้กินเมื่อวานนี่หั่นเจาะปองปลา
เออ
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนอาหาร
เปลี่ยนอาหาร
แม่น
อ่าแซ่บอยู่บ่ป่องปลานะ
แซ่บอยู่
ป่องปลาออกมาใหม่รักษาแม่ครัว
แม่น ตามแม่ครัวแซ่บอยู่
อืม งงว่าเอ้ามันเป็นของปลอมบ่ว่าถามแม่ค้านี่บ่ได้ล่ะว่ะ ของแท้ล่ะว่ะแต่ว่ามันเฮ็ดมาใหม่ล่ะว่ะรูปภาพมันบ่คือเก่าล่ะว่ะ
กิน
เห็นรูปภาพมันจืดๆนะ
จะเสร็จเสื้อได้
อืม
คอยผู้สักนะพอแห้งได้
อืมแม่นน่ะแหละตีตำใต้มันเด็กน้อยนี่
อืม ดีได้
อันกลุ่มแท้ๆได้อันว่า
โอ้
อันเสื้อผ้าแพรเนาะ
ย แม่นแหละบ่มีเครื่องนุ่งจักโตจะโอ้ไปหาคนมันก็โอ้ยเครื่องเอ้ยได้เครื่องเอ้ยสามสุด
อืม อื ม อืม เป็นได้แม่บ่ได้มาใกล้เลยโอ้สะม้อยเนาะ
บ่ได้ยินกินนะ
อืม ข้อยเห็น เอฟ ซี อันน่ะท่านหนึ่งเนาะเพิ่นเม้นว่าสาวโมฮู้บ่ว่าตึกเจ็ดชั้นน่ะมีคนตายใส่แล้ววะ
เออ
หาบ่ฮู้ว่าเป็นคนลาวหรือคนไทยก็บ่ฮู้
เออ
แล้วว่ารุ่นนั้นนั่นเด้รุ่นเฮาเข้าไปหาสาวโมเด้เห็นสาวโมแล้วเว้ากับสาวโม
เออ อืม
สาวโมว่ามีแต่เฮามาน่ะมาบ่ฮอดเฮือนว่าเฮาไปเก็บอันของเกาะของเก่าก็ ไปแวะนอนเฮือนเจ็ดชั้นนั้นว่าซั่นนะ
อืมอืมอืม
เราเลยได้ยินคำนั่นแหละเราเลยว่าเอ้าสาวโมบ่ฮู้บ่เฮือนเจ็ดชั้นน่ะมีคน
อืม
เสียชีวิตแล้วว่าประมาณนั้นแหละเฮาก็บ่ฮู้
แม่น
ไม่รู้จริง
จักเสียแบบใดแล้วบ่ฮู้
แม่นแหละ
<laughs> อืม
แซ่บบ่
จะอยู่หม้องใดเจ็ดชั้นน่ะ
จักแม่เฒ่าบ่ฮู้จักเทื่อบ่เคยไป
โอ
ใคร้บอกน้องพา
บ่ได้แม่นบ่อยู่ในแถวในหม้อในเมืองเมืองสวรรค์
แล้วแล้วถามแม่เฒ่านะ
<laughs> จักอยู่แถวใดเนาะอ่าถ้าบัดอันถ้าว่าเฮือน
แต่บ่ร่ำรวยบ่หยังก็ยังบ่ฮู้
อืม
ใครบอกน้องพา
อยู่อยู่วันหลายพันหลายปีหาบ่ได้ไปไส
อืมๆๆอยู่แต่ในครอบครัวสิเนาะ
แม่
บ่ได้ไปดิ้นไปหัวไสคือว่าอันนี้
ค่ำแล้วก็อยู่อยู่ชานแจ้งมาก็แนวนี้แหละ
อืม
ไปไส
โอ้แซ่บบ่มอนแซ่บบ่ โอ้เห็นแต่ยิ้มเลยเพิ่นน่ะจื้อคือหยังนี่ เจาะหูแล้วบ่เอื้อยน่ะ ยังบ่เออคือกันเลยเนาะ
ยัง
อืม อืม
กันจะเจาะไม่เท่าเจาะก็เป็นอยู่หาจันเขาเจ็บ
อืม โอ้เป็นอยู่บ่เจ้าอะ
อันเด้นางไม้นางเมค่ะ
เออ
ไม่ตู้เจาะ
ส่ำนี้บ่เจ้าเจาะ หรือว่าใหญ่น้อยกว่านี้
ซ้ำนี้ ซ้ำนี้
โอ้
เอ้า นางโม่กับแม่เล็เจาะให้
น้อง
อืมๆ
ไม่ดูจริง
เพิ่นเงี่ยงหูให้โลดบ่หรือว่าแนวใด
มานั่งมานั่งพยายใช้ตั้งคำมาหิมามา
โอ้
พยายใช้ตั้งคำ
<laughs> ยั่วมึงดูสา <laughs> ได้แต่ข้างเดียวแล้วไปไปจักอันนี้
พยายตั้งคำโอ้ยให้ให้แทงตลอดนะ
เออ โอ
แม่ยังบอกอย่าพาอย่าพาวะ
้เก่งเนาะ เออๆๆ
บอกน้อง
แล้วก็เอาอันนั้น
จริง
มาปั้นผ้าเรียบร้อยแล้วก็เอาขี้มิ้นมาทาใส่
อืม โอ
ทาใส่เด้ทาใส่ผ้ามาทูทูทูมา
้ อืม
เด้อรับตาเด้อเห็นรถพุ่นเออ
อืม
เห็นคำเช่นใหญ่กับ มึงอันนั้นก็ว่าอุบล
อืม
เออจะไปอุบลแหละขี่ยนต์เลยเนาะเออหนึ่งสองสามปุ้ยดึงทื่นแล้วดอกก็ดึงตุ้ยอะไรก็แล้วบ่มีเลือด
โอ
มีแต่เอาขี้มิ้นมาแจะไปมีวิชัย
้ แล้ว
แล้วก็ตัด
บ่ไข้บ่เบ็งแม่นบ่
บ่
บ่บวมอีกเนาะ
บ่
อืมมันดีนำครีมีน
แล้วก็ บัดอัน เฮาอาบน้ำมื้อเช้ามื้ออื่นนี่ก็เฮาก็มาคอยเอาน้ำอุ่นมาจ้ำจ้ำจ้ำ
อื ม อืมๆๆคะแนนเราอย่าดึงอย่าถูเนาะอืม
สามมื้อแล้ว บ่ บ่แล้วเฮาบ่ถูกเดี๋ยวของเฮาใส่ผ้าเด้สะนวนบ่แล้วมันดีแล้วก็มันก็นั่นดอก
อือๆๆ อืม
เฮาบีบแล้วเธอมันก็นั่นแหละเฮาก็เบิ่งเอา เฮาก็เบิ่งแบบว่าบนหูบางๆหั่น
อืม
อันนี้ก็ยังบ่ทนเลยเราก็สิชนเข้าเลยนี่มันใหญ่ <laughs> ชนเข้าเอาเชือก
เอ้ผู้นี้อึดผมได้แหละเนาะอย่าคือกันกับเอื้อยค่ะ ผมบ่อยากดก
จักเป็นหยังสะนวนมันจะเป็นวิมะแขงบ่อันบ่
เป็นหยัง
อันนี้นั่น ฮะก็มันแดงนะเออเอาน้ำให้กินเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งมน
โอ้กินโลดล่ะกินโลด
โอ้โห
ให้น้ำกินบ่อันนี้
อืม
โอ
เบิ่ง้เบิ่ง
ยกินโลดเจ้านะ
นี่น่ะ นี่น่ะ
โอ้แม่นได้เด้อันนี้เป็นผีได้อันนี้
นี่ นี่ เนาะ
เออ มันจุนเลยเจ็บบ่
เขาก็เห็นจังว่าน้ำมันนั่นแล้ว
เอ้าเจ้าบ่ลองบาบะบีบีเบิ่งว่าเจ็บบ่นะ ถ้าเจ็บก็ฮู้แล้ว
มันก็ว่า เออซื่อ้
โอ เจ็บแล้วนะ
มันแดงนี่เนาะ
อืม
อ้าวขอไปสั่งมันเป็นยังเนี่ย
กินโลดกินโลดเออเอา เป็นน้ำเลือดโอ้โหโอ
เกี้ยงเลย โยโย่ จ้างให้มองก็บ่มองเขาว่าในนี่หันเขาอยู่นะแม่เจ้าหันโก้ย
้ย เออเออ แม่นหั้นแหละ
เลาะลองเลาะลองแหละ
ขึ้นนำคนที่บ้านตีตำใต้นำเด็กน้อยตู้เอ้ย
บ่ได้ห้องได้นี่หัน
อืม
ห้องห้องเบิ่ง
อืม
อืม มีเจาะลิ้นว่ะ
<laughs> บอกหลาน
อืม
เออ
มีเจาะลิ้นไว้เบิ่งห้องเด้อเอาเบ็ดนี่ไปตามปลาสลามอยู่คลองพุ่น
เออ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  อืม อยู่เนาะ โอ้แม่นะป้าให้ห้องได้อันนี้นะข้อยว่ามันหยามได้สะโม
บ่ให้ห้องไม่เท่า เปลี่ยนเด้อนี่ใช่เด้อ
อืม
บ่คืออยู่นำอีโมเด้อ
อืม
อยู่นำแม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่ให้ห้องยามกินแล้วกินกินแล้วก็นั่งอยู่ยามนอนแล้วนอนบ่ให้แอบ
ยามนอนได้นอน อืมอืม
บอกอันนี้ได้ เถิงยามกินข้าวไปล้างมือ
อืม เพิ่นบ่ได้ให้บ่ค่ำคืนกะเออ
เอาน้ำแม่เอาน้ำใส่ให้เอ่ยเอาน้ำใส่ชาม
เออๆอืม
ไปล้างมือโมมนไปล้างไปล้าง ล้างเกลี้ยงมานั่นแพรไปเช็ดเช็ดจังมานั่งกินข้าว
อืม อืม
เฮาซ้อนเอา
แม่นเลย
บ่ได้ว่าว่าคือเขาอยู่ทเขานั่นสนนเอ้ย
เออ แม่นหั้นแหละ
เกลี้ยงแล้ว
แม่เราตามคละคดีแม่เราฮะ
บัดนี้ฮันเอาคือพอพอถามว่า
อืม
คันแม่มันมาแม่มันเอา คืน
เออนั่นแหละเราว่าอยากถามอยู่เลยสูตรว่าแม่อยากได้คืนได้สิเฮ็ดแนวใดเจ้าน่ะ
แม่มันนั่นอยากได้คืนนี่
เออ
ว่าได้ได้ไม่เท่า มีแต่ให้มันกลับเมื่อ
อืม
เออว่าให้มันกลับเมื่อคันเอาเมื่อก็ย่านมันตกคือเก่าอีก
อืม
สนวนเอ้ย
ดูตนเล็กน้อยเนาะ
และคันเอาเมื่อบัดนี้หันคันว่าเอาให้บัดนี้หันกะเฮากะค่อยกับอนามัยซำนี้แหละปันเกี้ยงเลยอยู่นำข่อยมันมันบ่ได้ดำบ่ได้มองเอาเมื่อแล้วแม่มันสิเป็นคือเก่า และ
อืม
มาคือแต่คันเอาเมื่อบัดนี้แหละค่อยบ่ให้ค่อยมาเบิ่งได้ขอนี่นะ
อืม
ค่อยปะแล้วขอว่า
บ่อยากรับแหล้วเนาะ
อืมค่อย
มันให้โอกาสหลายเทื่อได้คือเว้าหั้นแหละ
บ่อยาก เอาจักว่าจักครั้งเลยมันค่อยอันเก็บเอามานะ
อืม ครอบสงสารหลาน
เออ อันนี้ก็มันนี่ก็ วันที่เท่าไรแล้วมื้อนี้
มื้อนี้วันที่สิบ
แน่
สิบเอ็ดเด้ตู้เอ้ย
ได้
แม่นบ่
แม่นเลยวะ
สิบบ่สิบละบ่า
วันที่สิบบ่
เออสิบ <chuckles>
แน่ คันว่าเพิ่นว่าคันว่าแม่เพิ่นมาก็ว่าแม่เออข้อยจะได้อีมนต์มานอนข้อยบ่ให้มื้อนอนดอกสนวนเลย
อืม อืม
ข้อยย้านมันเอาไปเลย
เจ้าอยากไปไสก็ไปโลดเนาะแค่ว่าหาเงินได้ก็มาแบ่งข้อย
หาเงินได้ก็เจ้าคือเห็นว่าข้อยเอาลูกเจ้าอยู่ในนี่หั่นกะ
เออ เออๆ
เจ้ายื่นให้แหน่ก็ยันว่าเขาอยากหยังหั่นน่ะซื้อกินหั่นน่ะอยู่ดีลูกอยู่ดีนางมนต์นางแม่นางฮัดอยู่ดีเออ
อือๆๆ อืม แม่นเด้ เทื่อแสนเทื่อใดเนาะ
มันเป็นหยังมานั่งกินนี่นะนั่นนะ
พอได้เทื่อเสียนเทื่อสองก็โอเคคือว่าอันแหละเออ
ค่อยบ่ซ้อแล้วค่อยบ่ซ้อแล้วสนอเลย ค่อยบ่ซ้อเลยนะแม่มันยาเลย
อืม
พ่อคันมาก็มีแต่ความค่อยว่าคันเจ้าบ่มีอันนั้นก็เจ้ามาอยู่เรือนพุ่นแล้วเขาว่า
อืม
เจ้ากุมปากเจ้าเจ้าหากิน
อืมกินใช้ก็กิน
อืมอันนั้นเจ้าหาได้อันนี้มันหาบ่ได้แล้วมันไปบ่เป็นเขาแหละค่อยคิดสงสาร
อืม อืม
คันละเขาเลี้ยงก็อายุค่อยก็บ่ฮอดดอก
แม่นหั้นแหละจักสิได้กินเหือกินแฮงส่ำใดเนาะ
เออ คันเลี้ยงคันมัน คันมันใหญ่
อืม
ก็เจ้ายังได้กินแฮงมันคือเก่าสนวนเอ้ย
อืมๆๆแม่นความเจ้า
อืมก่อนว่าคนสิเลี้ยงให้เด้คนจังว่าเลี้ยงคนจังอันเอาเอามาเจ้าว่าเอามันเมื่อในแม่ก็เอามา
แม่น อืม อืม
เอามาว่าคนสุดท้ายมันนี่แหละ
เฮ็ดได้ใดเนาะเห็นแหละก็คือเว้าหั้นแหล้วอดบ่ได้เออ
อืม คือนั่นนี่แหละเอ้ยเจ้ากับครอบครัวเขาบัดนี้แม่เจ้ากับครอบครัวเพิ่น
เออ อืม
ให้เพิ่นไป
ก็บ่ติเราก็แบบว่ามอบให้เจ้าและสาวโมแล้วบัดเลี้ยงแต่น้อยเนาะเราบัดบ่ได้คุ้นเคยหั้นนะแบบว่าบ่ได้เลี้ยงได้เกลือเนาะ
อืม
เราก็ได้บ่ติเราแม่แท้ๆก็
อันนี้ยังอยู่พุ่นอยู่พุ่นเหรอ
อืม
คันเข้าขึ้นว่าโอนซัมมโนขึ้นกับบ้านพุทธชิมมันเจ้าบ่มีปัญญาได้โม
อ
คอยืคิดออกจากซัมมโนคนนี้ก็ถือว่าแล้วเจ้า
ม เดี๋ยวนี้ยังอยู่นำเจ้าบ่เดี๋ยวนี้โอ้เออๆชื่อสาวโมนี่อยู่นำเจ้านี้เออ
อืม อืมน้อง อืม และคันว่าพวกนั้นว่าเอ้าใครมีซัมมโนมาขึ้นอยู่พี่เด้อพนชิมเด้อ
อืม อืม
แล้วเขาเฮ็ดซัมมโนให้เสียไหม
ๆโยกย้ายโยกย้ายคือให้สาวโมเนาะเออ
ใบที่อยู่ยกย้ายฮะ อืม แล้วก็ก็ก็คิดออกจากนี่
เออแม่นมันก็โยกย้ายได้แม่เฒ่าเอ้ย
อ้าวอยู่ดีนะตีน่ะ
เออ
พอคิดออกไร
อืม
ของว่าบ่แม่นบ่วงของข่อยเลยได้บัดนี้หั่น
อืมๆ
เออที่เจ้าไปอยู่พุ่นแล้วก็ขึ้นกับเขา
แม่นแหละขึ้นกับบ้านเขา
อืมเป็นหยังมากก็
ขึ้นกับบ้านเขา
เป็นตายให้ดีก็อยู่กับเขา
อืมๆๆแม่นๆเออ
จะเป็นคนเขาเด้บ้านเขาเด้ มันเป็นนั่นเอาไปนี่โทรศัพท์เขาไปชักได้ไหมฮะ
<chuckles>
อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
ดีแล้วเป็นคู่กับเอื้อยเด้อคู่กับเอื้อยเด้อผู้เอื้อยก็เอาช่างใส่หัวน่ะโอ้ย
จมได้ชะนวนเลย
ฮะ
คนเกิดวันแขวันแขงวันคานนี่ใจอยากขี้ไล่อยู่เนี่ย
อ้าวจมหยังน่ะเฮาเว้าเฮ็ดหยังผิดแล้วจมบ่
หาว่า
เออ
มันโจนั่น
โอ้เออ
อืม
โอ้ถือว่าอันเฮียนเอานำแม่บ่จักอันนี้
เออ
เออ
แม่เท่าว่าเบิ้งเขาตีมือบังว่า
อ
เมื่อืนั้นหันจับเอาไม้มาใส่แม่เท่านี่แล้ว
ม โอ้
จับเอาแม่เท่าแม่เท่าจับเอาไม่ทูนะ
<chuckles> เออๆๆๆ
มันหันไม่จะไม่เออได้ได้เล็กอันนั้นดิ
เฮาย้านเห็นนำแม่เฮ็ดได้อันนี้นะ
ให้ได้เล็กอันนั้นก้นตุ๊กนั่น
โอ้โกยถือถือเหล็กมาสิตีแม่เฒ่า
จับมา เออ เออตีแม่เท่า
โอ
เพราะว่า
้โตๆๆๆอย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ
เบิ้ง จับไม้อันทูแล้วแม่เท่าไม่ทูเขาขีบมากับเบิ้งเบิ้งมือให้ยังไม่
อืมๆ อืม
พาดพละช่องบาทชาบาท
อืม
ป๊อก ป๊อก
อืม
แน่มึงก็เจ็บบ่วะ
<chuckles>
ให้เพิ่นแน่เฮ็ดจักเทื่อเด้อบ่เด้อ
เออ
เพราะแม่ว่าได้ไหมเด้อ
อยากหยังก็ให้ขอเด้อ
แน่
ขอเด้อ
นั่นได้เห็นบอกพี่เว้า
อืม เป็นเว้าว่าเว้าหยังน่ะ เอ้าเว้า เว้าดู
ใครบอกน้อง
ไส ผากหาแม่โมดูไส
ก็ไม่รู้ติงว่าได้กันติง
ห่านเอื้อยก็ฮ้องเพลงทำเพลงเลย
เอาตู้
โอ
ใครบ้อกน้องพาก็ไม่รู้ติงถ้าได้กันติง
ย ห่าน โอ้ฮ้องเพลงก็เป็นอะเก่งอีหลีอันนี้เนาะหัสดีนี่เข้าโรงเรียนบ่ปีนี้
จังว่า
ฮะยังยากส่งยากหยังบ่
ยาก
ไปเรียนใช่เฒ่าที่ว่าไปเรียนที่แรกๆนี่
ว่าตะกี้ว่านั่นว่าคันมันมีผู้ชงทางนี้ไปทางนี้คันมันมีผู้ชงจำเป็นไปพ้นชิมเดี๋ยวเข้าอยู่พ้นชิม
โอ้มันใกล้บ่เออแม่นแน่เนาะ
มันใกล้แน่แม่ ทางนี้มันลดลาย
เออๆๆย
ญาติ
ย้านออกทางออกหยังเนาะแม่นความเจ้าอยู่
ทางหน้าเพิ่นมันใกล้ย่างก็ได้นะ
อืมเห็นดีทางนั้นน่ะ
อืมมันเพิ่นบ่มีทางรถหั้นนะ
สี่ปีแล้วเนาะได้บ่ห้าสี่ปีเออห้าปีคาได้เด้ค่ะ
สี่ปีปลาย อืม
พอเข้าโรงเรียนแล้วนะ
เข้าได้ปีกายเนี่ย
อ่า เออ
เข้า
ออกบ่
เข้าอืมออก
อืม
ออกเขาว่าหมอสมมุติยังเดือนเดียวนะ
อืมๆ
ใครบอกน้องพาก็ไม่รู้ติงว่าน้อง
มันเพิ่นจุกจะว่าจักได้มันกว่า
ติง
มันบ่อยู่ดีมีแห้งแน่แม่เฒ่าว่าหั่นก็เจ็บแม่เฒ่าก็ตกสร้างแค่นักแน่
อืมตกตกหยังอะนะ
ปีน่ะ เด้ไปขึ้นแป้ง
เออแล้วตกน้ำสาบ
แป้งโป้มันบ่ฮอดน้ำสร้างดอกตกแต่เทิงนั่นซื่อๆตกใส่ที่ดินนี่
โอ
แล้วแค่เราผิดโบก
้ย อืมๆๆ
แล้วบ่มีไฟไปแล้วก็อ๋อ
อืมยากเนาะยากคนไปส่งไปหยัง
เนี่ย มันบ่มีคนเนี่ยก็มัน
อืมๆ
ใช้อีโม่กันนั่นน่ะ
อืมแล้วแหละ
ไปยืมรถไปยืมรถร้านรถน้อง
อืม
อืมบ่แม่นยืม มื้อเช้านอนถ่ายคลิปว่า
อืม
ไปขอเงินนำเขาอุ้มลูกไปแล้วมาดึกนะ
อืม
เพิ่นมาเจอเขานางเมนางไม้ เพิ่นพ้นตกมันเพิ่นนางไม้เพิ่นอีต้นสงสารเอ้ยโมเอาแม่รถนี่คอยขี่นำ เอ้ยเม
อืม
เจ้ารถไปแต่ว่าไปเหยียบช่างรถตีนโหก็บ่ได้บอกมัน
อ้าวขี่รถน้องมาตีนหัว
จนว่าบดมาจนมันไปถ่ายบัดมันจะไปใส่บาตรเมื่อวานเพราะว่า จูงออกมาเพิ่นแวบตาภาพอยู่จนมันคอยจูงไปบดไปอันน่ะไปเปลี่ยนใช้หกสิบพัน
อืม อืม อืมแม่นนั่นแหละใส่ก็แพงแหน่ห้าหกสิบพู้นใด
อืม เอ้ยโมจักสังขี่รถรถตีนโหก็บ่บอกเฮามันว่าว่าบอกเฮาดีกว่ามันว่านะ
เออๆ อืม
บ่บอกเฮาเป็นตาหน่ายเด้มันเอ้ยโมนี่
บ่ตีแล้วแหล้วเนาะตีนรถหัวไปยาก่แท้เดะ
ขี อืมขี่รถ
บ่บอกเด้ย้านน้องๆร้ายเด้ย้านน้องร้ายบ่บอก
ขี่รถหันบ่แม่นไปทางว่าสิกุ้มกับมันบ่ได้เว้นมันโตนโลด
อืม อืม
พาลูกไปอัน
อืม
คือไปขอเงินขอหยังนำเขาเขามาแล้วแม่ให้
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อืม
ไปหยังก็ว่าเอ็ดรถตีนแตกตีนบ่หัวเขาก็บอกโอ้ยเขาบ่มีเงินเด้ว่ารถตีนหัวแล้วจักมันเหยียบหยังว่าซั่นน่ะช่วยก็ว่าแหละ
อืม
ตุ๊ดตุ๊ด
แม่นเลย
อืมจูงไปว่านก็จะแม่งบ่ทันใส่บาตร
อืม
ไอ้บอกต้องพอก็ไม่รู้จริงก็
ไปก็ให้เขาเปลี่ยนให้ไว้ว่าแล้วก็ จังได้ไปวัด
จริง
อืม ว้ายน้อยล่ะ
โอ้ยมันเปื้อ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 น
บ่ เปื้อนมือแล้วเหนียวแท้ๆได้ขนมได้น่ะเอ้ยเหนียวเหนียวเหนียว
ไอ้บอก
โอ้ยงามแล้วเกลี้ยงแล้วบาดนี่อะโก
นั่น
เด้อแม่นหยังอันนี้
อืมไปโกรธเปิดใจครับบัดนี้
ฮะ กอดเด่นกอดเขาเดียวไปเลยหาดหาดหาดแม่นหยังอันนี้เอ้าเอ้า <laughs> ม่วนบ่ไปกอดกันอยู่กับเอื้อยนะเพลงกันอยู่ใส่ใส่ใส่เอาอยู่ดีๆเอาไปสิเหลือ
อยู่ดีลูกอยู่ดีอยู่ดีลูกอยู่ดีอยู่ดีนะฮะอยู่ดี อยู่ดี
เอออยู่ดีๆ
พาน้องอยู่ดีดีอยู่
กอดกันผู้ไปนั่งกอดกันอยู่ผู้ไว้เออใครดอกถือกันอยู่ที่บ่
พี่มายอกพี่ โอ้ยอันนี้แห่งจะกินย่อยตายแต่ให้
ฮะ บ่
สู้น้อยหนึ่งก็บ่ได้ว่าแต่เขาตี
อืมเอื้อยบ่แพ้น้องดอกเอื้อยก็เนาะเบิ่งนี่
อืม
บ่ล่ะ
อีมันมาหาเฮากินขนมเฮาเฮาแบ่งเฮาแบ่งหมังน้ำในให้ให้ก็
โอ้ยพังพังเอื้อยเว้าแน่เจ้าบ่เอาหยังให้เอื้อยกินน่ะ
เอาขนม
ฮะ เอาขนม โอ้น้องบ่แบ่งให้บ่เฮ็ดได้ใดน้องบ่แบ่งให้เจ้าเฮ็ดแบบใดอ้อยเอาแบบใดเฮ้ยไผสิฮ้องน่ะตู้บ่มาให้ฮ้องฮะ
มานี่อย่าปากมานี่มานั่งนี้เฮียมานั่งนี้
เออ ไปนั่งดีๆนั่งดีๆ
บุ๊บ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 นั่งลง
เบิ่ง <laughs>
บ้า
เบิ่งเบิ่งว่าตู้ถึงฝ่ามือตู้แล้วอันนี้เออกินกินอืม
กิน กินเด้อบ่ต้องมาลิ้นเด้อ
อืมกินกินมัมมัม
โอลีนั้นเมื่อสุลิงไพละแคนก็ต้องละกินโหดอะไรก็เลิกลบลิง
ฮ่านี่ค่ะ นั่น
ตะกร้าให้ลูก
ทางเอื้อยเว้าแหน่ผู้เอื้อยเว้าหยังอะนะ
นั่งลงดีๆลูก
ผู้ เอื้อยเว้ามึงดูฮะ
โอลีเล่นเมื่อสู่ลิง
ฮะ
นั่ง
ไพละแคนก็ต้องละกินโหดอะไรลำโลลบลิง
อืม อืมตู้
ตะกร้าให้แม่ลูกกิน
เออมามาเอาไปนั่งตู้ไปมานั่งตู้ไป
ไอ้เนี่ย
นั่งนี่
อ่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เข้ามาอบอารมณ์เดินมาถ่ายมาถามดินน้องน้ำมนต์เนาะเอ้ยเนาะฉันแหละงามขึ้นแล้วบัดนี้มาอยู่นำไอ้ตู้เลยเออฮานกอดเอื้อยเลยค่ะหาเพลงกันบ่นะอ้าตึ <laughs> อ่าเอาเนาะพี่พี่น้องเนาะเอาสิเอาเงินในชื่อนมนี่เอาเอา
ทุญาทุญา
อันนี้เอาผู้
นั่ง
นั่งดีๆไปนั่งงามๆพุ่นไป
ทุญา นั่งเรียงทุญา
เออ
พาน้องนบลูกพาน้องนบ
อืม
นั่งมุมแมบ
อ้าวคือเอาเงินให้ชื่อนมเด้อนี่เด้อคนละแสนเด้อ
โดยว่าซั่นแหละ
ด้วย
เอออ่ะเป็นเงินสองแสนอ่าถูจ้าคนที่เอานะโอ
ทุญาไหมลูก้
ยเนาะ
ทุญาลูก
อ่า ถูจ้าอ่านแล้วเนาะไปแล้วบาดนี่ <laughs> เนื่อยก็หัวเลยนี่ไปเฮ็ดหยังอ่ะนะไปเชื่องไว้บ่นะบ่ โอ้พี่มาทูจ้าเพิ่นก่อนไว้
มาพี่ลูกอะ
อ้าวเนาะก็เป็นทางยายคือเก่าเนาะเพิ่นก็โอ้ยเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นพี่น้องเอ้ยถ้าไปไกลแถวนั้นน่ะให้ทางสนวนแวะเข้าไปในเด้อว่าเอาเงินพอให้ได้ซื้อขนมข้าวต้มเพิ่นว่า
โด โด
อ่าเนาะอ่ะผู้เก่าบ่เริ่มมาละตู้เอ้ย
อาสาธุเอ้า
อืม
แม่ตู้สงสารเมตตาของนางมนนางหัดเด้อเพิ่นบ่ปะบ่ถิ่มเพิ่นมาเยี่ยมมายามไม่ได้ก็เพิ่นส่งเพิ่นยืนให้ซื้อข้าวต้มขนมได้โอ้ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นเด้ออยู่ดีมีแฮงขอบเจ็บอย่าได้ของใครอย่ามีได้อืม
อืม โดย อ่าเด้อหาแบ่งกันแน่นะเอื้อยนะอ่าเด้อโอ้งามแท้น่ะเนาะผู้หาหาจิตใจเอื้อยงามได้หาแบ่งส่วนกันค่ะ
ขอบใจหลาย แบ่งเด้อ
เออแบ่งโลดได้เนาะเอออุ้ยว่าซั่นเออเอาจึงได้กับป้าเด้อบัดนี้เด้ออีหล่าเด้ออยู่นำตู้อย่าให้อย่าห้องเด้อใหญ่ไม่ไหว
โด โดย
เอออ่าบ๊ายบายอ่ะสบายด
อ่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายนะก่อนไปี
เอฟ ซี
อืมสบายดีสบายดีนั่น
โดยเนาะ
อืมใหญ่เป็นสาว
<laughs> อ่ะโอเคมื้อนี้ก็แวะเวียนมาเยี่ยมทางลูกสาวโมเนาะอ่ะแล้วก็ทางแม่เฒ่าแล้วก็โอ้ยเบิ่งแยงคักพี่น้องเอ้ยก็ก็ยังขาดเดือคือเสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นเนาะที่ว่าที่แรกก็มีอยู่เนาะทางแม่เฒ่าเพิ่นว่าแต่ก็มานี่หลังจากที่ว่าไปอยู่นำแม่แล้วสงสัยแบบว่ามันเปื้อนมันหยังแหละทางสาวโมเพิ่นอาจสิทิ่มเนาะก็บ่ได้ซักได้หยังอันนะให้ลูกเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็แวะเวียนมาเนาะก็เป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยรับพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นทางแม่ยายพังไทยคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็เลยว่าถ้าไปแถวนั้นแวะเอาเงินให้น้องน้ำมนต์เนาะโดยว่าถ้าแม่เฒ่าพอได้ซื้อได้หยังเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินก็จำนวน สองแสนกีบเนาะอ่ะจังไรก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางเพิ่นเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจและก็ให้ทางสนวนเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยขอให้บุญคำนำสู่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเนาะสาธุเนาะโดยอาจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี เช่นกันเนาะที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเบิ่งคลิปทางสนวนแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อเนาะโดยอ่าจังใดคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้ละเนาะจังใดก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี